กิมจินะคะมาเจ้าสดน้ำ แต่พอใช่ปะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศมาได้ค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พามากินตำกุ้งสดค่ะตำกุ้งสดเก่าเหลามาเลยเด้พี่น้องทนๆเลยนะคะมื่อเจ้าค่ะกินกับกระเทียม หอมดองแล้วก็อันเอียงก็พี่น้องนี่กิมจินะคะมื่อเจ้าสดน้ำ อืม ฟาดบึ้มไปเลยค่ะสองตัวคำใหญ่ๆแซ่บๆโอ้ยก็ตำแซ่บพอใช่ปะ ตากพริกไว้ค่ะ พริกค่ะ พวกงานฝนตก ฟาดบึ้มสองตัวไปเลย อืม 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 ข้างหลังเหยียบ กินมากันเนี่ยระวังคักๆเลยพี่น้อง มันมีขน บางที่มันปัก อืมมันย่านดัง อืม อืม พี่น้อง อืม แซ่บแฮง กินผู้เดียวเลยเนี่ยก็ได้เฮ็ดจังซี่ <laughs> บ่ต้องว่าอืม เด้อ กินเปลือกมันไปเลยโอ้พี่น้องบักนาวแซ่บเลย อืม ผู้สาวเหล่าขาว ทวนทวนแล้วหน่อยเอ็มด้วยจ้ะ กินได้ไงบ่หัว มันครับ มันซึ้งเงิน อืม อืม สวยงาม เป็นปะคะ กุ้งเกือบกิโลค่ะพี่น้อง อืม อืม เชื่อทูเพิ่ม กุ้งเต้นน้องแหนมอืม เต้นไปแอดลาเลย จะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องด้วยขอสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขูสุขคนค่ะฝนกำลังจะตกค่ะผ่ากระตากเต็มห้าวตรงนี้ ย่างไปอีกประมาณ สามนาที กำลังสิเป็นบักพริกอยู่บางนั้น <laughs> เอาบักพริกไปตากไว้พี่น้องฝนติดตกมันไปแล้วขอบคุณค่ะ